ข้อ 20 นะคะ ข้อ 20 เขาบอกว่า Hi, I would like to buy the ticket to Bangkok เนี่ยเขาจะซื้อตั๋วไปกรุงเทพนะคะ นักท่องเที่ยวคือถาม พนักงานก็เลยบอกว่าแบบ เออ ฉันน่ะ นักท่องเที่ยวยังตอบว่า ฉันต้องการไปเสาร์นี้นะนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องมันจะเป็นข้อ A เพราะเขาบอกว่า I'm going to this Saturday นะคะ มันก็ต้องถามว่า What is your traveling date ก็คือแบบจะไปวันไหนล่ะนะคะ มันก็จะตรงกันกับคำตอบเนาะ ต่อไปเป็นข้อ 21 นะคะ ข้อ 21ทั้งสมิธและโทนี่เขาทำงานในร้านอาหารนะคะ แล้วก็พวกเขาก็จะต้องต้อนรับลูกค้าเมื่อลูกค้ามาถึงนะคะ Smith and Tony works in restaurant. They have to welcome the customer when they arrive นะคะ Introduce and menu ก็คือแบบแนะนำเมนูแนะนำอาหารแล้วก็รับรายการแล้วก็เขียนลงไปนะคะ ในตั๋วตั๋วก็คือแบบเป็นเหมือนใบจดนะคะ เป็นเหมือนบิลจด พวกเขาก็ต้อง serve the food and remove used dishes แล้วก็ทั้งเสิร์ฟแล้วก็ต้องเก็บจานด้วยนะคะ from the table เก็บจานออกจากโต๊ะให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้มีอาชีพอะไร นี่ถ้าเด็กตอบก็จะตอบว่าบ่อยแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็ถูกเลยเป็น waiters นะคะ เป็นแบบว่าคนบริการเรานะคะ โอเค ข้อที่ 22 ข้อที่ 22 the มาก็จุดๆๆเลยนะคะ is the place where airplanes can land and take off ตัวนี้แบบดูแบบเป็นง่ายๆเลยเนาะ เพราะว่าอะไรลูกมันมีคำว่า airplanes เพราะฉะนั้นเนื้อหาตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับเครื่องบินสามารถลงจอดและขึ้นบินได้สามารถซื้อตั๋วสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มันก็จะเป็นแบบลงจอดนะคะ You can buy ticket for traveling, check in, load and your luggage นะคะ ก็คือแบบ loading กระเป๋า แล้วก็ and fly to another province or country แล้วก็ไปยังจังหวัดบินไปยังจังหวัดอื่นๆได้นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็คือไม่ยากเลยลูก มันก็จะเป็น airport นะคะ ก็คือสนามบินนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 23 นะคะ เราก็มาฟังดูต่อ My mother is very นี่ก็ว่างไว้ She is always eats good food ออกกินอาหารดี vegetable นะคะ ผักและผลไม้ When she had free time, she always goes to gym ออกกำลังกายด้วยนะคะ for exercise or goes to park for running นี่นะคะ เพราะนั้นเนี่ย คนแบบนี้เนี่ย คือแบบเป็นแบบเขาทำอะไรเกี่ยวกับอะไร เพราะนั้นคำตอบคือง่ายมากเป็น healthy นะคะ ก็คือเป็นสายสุขภาพนั่นเอง ต่อไปข้อ 24 อุ้ยอันนี้ยิ่งง่ายเลยใช่ไหมลูก ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ What does the sign mean? เออ เป็นสัญลักษณ์อะไรก็คือ do not enter ห้ามเข้านะคะ ข้อที่ 25 ประโยคคำถามเกี่ยวกับเครื่องดื่ม คำตอบก็จะตอบเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ Would you like to drink จุดจุดจุด dot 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 นะคะ with me tomorrow morning? เออ แบบตอนเช้าอะนะคะ คือดื่มอะไร ดื่มอะไรแบบกับฉันนะตอนเช้าแล้วคุณดื่มอะไรอะไรเงี้ยนะคะ ตอบข้อ B ค่ะ coffee ดื่มกาแฟอย่างอื่นไม่สามารถดื่มได้ พาสต้า banana นะคะ แล้วก็คุกกี้นี่คือแบบมันไม่ใช่ของที่จะดื่มได้ โอเค ต่อไปข้อที่ 26 นะคะ เขาให้ดูภาพนะดูภาพแล้วก็ดูว่าเออเราควรจะแบบตอบอันไหน From this picture, which sentence is correct? นะคะ โอ้ ง่ายเลยใช่ไหมคะตัวเนี้ย ตอบก็คือข้อ B she's doing the exercise นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 27 That car is จุดจุดจุด Mother doesn't not have enough money to buy it for me โอ้ซื้อไม่ได้นะคะ คือถ้าซื้อไม่ได้เป็นยังไงลูก ของมันเป็นยังไง ของมันต้องแพง เพราะฉะนั้น A โอ้หายไปไหน A expensive นะคะ ของแพงอะ มันแพงอะนะคะ คุณแม่ก็เลยแบบซื้อให้เราไม่ได้ ต่อไปข้อที่ 28 นะคะ ข้อที่ 28 I cannot hear you clearly. Could you speak จุดจุดจุดนี่เขาบอกว่าแบบคำศัพท์ที่หายไปคืออะไรนะคะ ฉันได้ยินเสียงคุณไม่ชัดเจนเลย เพราะนั้นคุณต้องกรุณาพูดให้มันดังขึ้นนะคะ ก็เป็น louder.